สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกกุหลาบมาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์2นะคะจำนวน4เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ27เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้ง2ด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงทั้ง4เส้นให้เสมอกันค่ะ แล้ววัดลงไปนะคะที่ความยาว9เซนติเมตรค่ะ พอวัดได้9เซนติเมตรแล้วพับลงไปค่ะ วางลงไปเลยค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ เส้นที่1เป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ ต่อมานะคะ จับตรงรอยพับค่ะ เอาเส้นที่2นะคะ มาคล้องเส้นที่1ค่ะ เส้นต่อมานะคะ จับตรงรอยพับค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เอา3นะคะ มาคล้อง2ลงไป หลังจากนั้นเส้นที่4เส้นสุดท้าย จับตรงรอยพับค่ะ สอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่1มาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆนะคะ กางออกค่ะ รวบปลายหางของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือเราพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่าง พับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ สอดผ่านเส้นที่1มานะคะ ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆดึงเส้นริบบิ้นให้ นี่นะคะ ดึงเส้นริบบิ้นออกไปค่ะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมา เส้นนี้ค่ะ สอดลงมาด้านล่างค่ะ เส้นนี้ค่ะ สอดมานะคะ ทางซ้ายค่ะ เส้นนี้ค่ะ จากข้างล่างเราสอดขึ้นด้านบนค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จากทางซ้ายค่ะ สอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ พับกลับลงมาค่ะ เราบิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมานะคะ เส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมานะคะเส้นนี้ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวานะคะ แล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาค่ะเส้นนี้นะคะ เส้นนี้นะคะเอาเส้นสีขาวหลบมา จับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวา สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาค่ะเส้นนี้นะคะเส้นที่เราจะทำก็คือเส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือเอาเส้นนี้หลบมา จับเส้นสีบานเย็นนะคะชี้มานะคะทางขวาสองเส้นคู่แบบนี้จับตั้งฐานขึ้นไปค่ะ เส้นที่เราทำคือเส้นนี้เส้นสีบานเย็นนี้เอาเข้ามาข้างในค่ะ ต่อมาค่ะเส้นที่สองนะคะหรือว่า เส้นที่เราทำอยู่นะคะให้ชี้มาทางขวาค่ะ ค่ะ สองเส้นคู่เหมือนเดิมนะคะจับตั้งฐานริบบิ้นนะคะให้ชี้ขึ้นไปด้านบน เส้นที่เราทำสีบานเย็นเอาเส้นสีขาวนะคะเข้ามาข้างในค่ะ ต่อมาค่ะเส้นที่เราทำอยู่นะคะให้ชี้ไปทางขวาค่ะ ทีนี้เป็นเส้นเดี่ยวนะคะจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เนี่ยค่ะปล่อยออกมาแล้วก็จะเรียงกันแบบนี้ทั้ง4เส้นนะคะ หลังจากนั้นขั้นตอนต่อมาเอา3เส้นนี้รวบไว้ เส้นนี้ค่ะจับเส้นริบบิ้นนะคะชี้มาทางขวานะคะ พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมานะคะ จับปลายริบบิ้นขึ้นมา สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นกลีบดอกสีขาว ปลายริบบิ้นนี่ค่ะทะลุออกด้านล่างดึงออกมานะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆดึงออกมาค่ะ ค่ะ กลีบดอกแรกเราได้แล้วนะคะต่อมาเป็นกลีบดอกที่2นะคะ เราจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปให้ปลายริบบิ้นชี้ขึ้นด้านบนค่ะ หลังจากนั้นเอา2เส้นนะคะ3กับ4หลบมา เราก็จับปลายริบบิ้นนะคะให้ชี้มาทางขวา แล้วก็พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ หลังจากนั้นนำเส้นริบบิ้นที่ชี้ลงมาด้านล่างขึ้นมาด้านบนค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีบานเย็นค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนนะคะพับมาทางขวา พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ลงไปด้านล่าง จับปลายขึ้นมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมานะคะ เส้นสีขาวค่ะจับขึ้นไปด้านบนค่ะ พับมาทางขวานะคะ พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ลงมาด้านล่างนำกลับขึ้นมาด้านบนค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีบานเย็นนะคะ ดึงออกมาค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราก็ไล่ดึงทีละเส้นให้สวยงามเลยนะคะ นี่ค่ะก็ได้ประมาณนี้นะคะดอกกุหลาบ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมา เส้นริบบิ้นที่อยู่ด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะที่อยู่ทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะที่อยู่ข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะจากซ้ายสอดมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราตัดปลายริบบิ้นนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ